รายงานประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาของนายปณวิทย์ดวงแก้วคุณานนท์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าพ่อหา ดังต่อไปนี้ ตอนที่ 1 ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีมาตรฐานการเรียนรู้ มีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน ผู้เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษาทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วม มีองค์ประกอบครบถ้วน ถูกต้อง มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง มีการนิเทศ ติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลมาใช้ในการปรับปรุง พัฒนาหลักสูตร 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียน มีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย มีการออกแบบกิจกรรมเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อ นวัตกรรมบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อ มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง 1.5 การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู มีการส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการนำผลไปใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้อง มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านบริหารงานบุคคล เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้อง มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงบประมาณ เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้อง มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านบริหารทั่วไป เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้อง 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากรก่อนมอบหมายงานรับผิดชอบ มีสภานักเรียนหรือคณะกรรมการนักเรียน มีเครือข่ายผู้ปกครอง มีการจัดกิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านต่างๆ มีการติดตามประเมินผลและกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการรายงานผลและนำผลไปปรับปรุง 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีกลยุทธ์ เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร มีการนำแผนไปปฏิบัติจริง บรรลุตามเป้าหมาย 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน มีการสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงในสถานศึกษา 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบและบริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบและการให้บริการในสถานศึกษา มีความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน ร่วมงานจิตอาสากับชุมชน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีทักษะในการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัลระดับชาติ ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา 5.2 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ครูได้รับรางวัลระดับภาค ครูได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตอนที่ 2 การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาสถานศึกษา โดยสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โดยใช้รูปแบบเหล่าพ่อหาโมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพของเดมมิง PDCA การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้อตกลงที่ 1 การขับเคลื่อนนโยบายการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีครูผู้สอนจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มากกว่า70%ข้อตกลงที่ 2 เสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยนักเรียน มีการดำเนินงานตามมาตรฐานความปลอดภัยตามประเด็นพิจารณาตั้งแต่ 9 ข้อขึ้นไป ข้อตกลงที่ 3 ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุ 3-6 ปี และผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และป้องกันการหลุดออกจากระบบ โรงเรียนมีการดำเนินงานด้านโอกาสทางการศึกษา และป้องกันการหลุดออกจากระบบตามประเด็นพิจารณาตั้งแต่ 6 ข้อขึ้นไป การขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ 1. การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ในโรงเรียน 2. การแก้ไขปัญหาภาวะการเรียนรู้ถดถอย Learning Loss 3. การนำผล RT NT ONET มาพัฒนาผู้เรียน 4. การจัดกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน 5. โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม 6. การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการเก็บข้อมูลหลักฐาน เอกสารประกอบการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาอย่างสูงยิ่งค่ะ